กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านวันนี้ก็มาอยู่กับรายการ Kiss TV นะครับผมบางท่านอาจจะดูวิดีโอไม่ชัดให้ไปดูที่มุมขวาล่างนะครับผมและสังเกตที่รูปเฟืองและกดปรับเป็น เอช ดี ซะดูแล้วก็อย่าลืมกด Subscribe ด้วยนะครับผมตรงนี้เลย
เอาโอเคผมกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมตอนนี้เราก็มาอยู่กับรายการ kiss tv แล้วก็อยู่กับบ่าวน้อยเช่นเคยนะฮะ วันนี้เรามาอยู่ในเกม Minecraft Classic นะซึ่งเป็น Ep สองแล้ว วันนี้ผมอยู่ในเหมืองแร่นะเออ <laughs> พอดีว่าไม่คิดว่าจะอ่านหรอกนะว่าเป็นยังไงแต่ก็จะพามาตะลุยเหมืองแร่แล้วโอเค ไปเราไปตะลุยเหมืองแร่กันดีกว่านะฮะ รู้สึกกูพูดวนๆปะ <laughs> พูดไม่รู้เรื่องอ่ะเอ้ย อืมซึ่งทางนี้ผมมาแล้วนะฮะ เราจะไปทางที่เรายังไม่ไปกัน ไม่ทางนี้ยังไม่มา เฮ้ยไฟเดี๋ยวเดี๋ยวไฟก่อนไฟอยู่ไหนวะ อืมโอเค ลุยเข้าไปลุยเข้าไปอืม ที่ลงมาในเหมืองยังไม่เจอเพชรสักอันหนึ่งเลยฮะ หายากมากเฮ้ยเหล็ก เดี๋ยว เฮ้ยหินอะไรเนี่ย นี่มันไม่ใช่ถ่านนะผม มันเป็น แร่อะไรไม่รู้อะ เก็บมาก่อนมันสวยดี เออมีถังไอ้เหี้ยเพชร เจอเพชรละกู อืมเก็บเพชรฮะ เก็บเพชรก่อนเก็บเพชรก่อน โอเคได้เพชรมาสองอันแล้วไปต่อไปต่อ เฮ้ยไฟอีกแล้วลืมไฟ ไฟก่อน เฮ้ยได้ยินเสียงผี อยู่แถวๆนี้แหละ ทำไม่สนนะ เก็บ เรามาหาแร่ มากลับสู่ปกติ ไอ้นี้บล็อกอืม รู้สึกว่ามันเอาไปทำไอ้นู้นได้อะทำบล็อกใช่หรือเปล่าเอ้ยนี่ทำเสื้อได้ทำเกาะได้ ไป นี่มันคืออะไรอะ ไม่รู้ว่าใช่มรกตไหมนะมันมีอีก อีกอีกแบบหนึ่งอะ มันมีอีกแบบนึงสีเขียวด้วยแต่ไม่รู้อันไหนว่ามันคือมรกตผมก็ไม่รู้เหมือนกัน เออถามผมผมก็มึน <laughs> ผมคนพูดนี่ผมยังมึนเลยถ้าคนฟังจะไม่มึนก็แปลกไอ้เหี้ยเอ้ย <laughs> นี่นี่เอออันนี้อันนี้อันนี้แหละ เห็นป่ะ มันเหมือนมากเลยพอตีมาให้ ไม่รู้ว่าไหนมันคือมรกตอ่ะ เอาแล้วกูจะย่าฮูดทำเหี้ยอะไรกดเอฟเฟกต์ผิด <laughs> ขออภัยด้วยนะกดเอฟเฟกต์ผิดจริงๆ เฮ้ยทำไมมีข้าวอย่างเงี้ยมาแล้วเหรอทางนี้ เฮ้ยยังไม่มานี่หว่าไม่มีข้าวอ่ะ เฮ้ย ฮู้กูกดเอฟเฟกต์ผิดแล้วสัตว์ ขอโทษนะฮะเอฟเฟกต์แม่งมั่วฮะ โอเคนะเดี๋ยว ขอดูก่อน นี่นี่อันนี้ เดี๋ยวผมจะตั้งให้ดู นี่เทียบเปรียบเทียบกันอ่า มันคล้ายๆกันนะแต่มันไม่ใช่อ่ะ อ่ามันไม่ใช่ถ่านนี่คือถ่านหินแล้วพอถ่านหินขุดออกมามันจะเป็นอย่างนี้คล้ายๆเพชรอ่าอะไรเป็นสีดำ เอาเมล็ดผักก่อน โอเคเราไปทางนี้ เจอทองขุดไป โอ้ผีแม่งเยอะ ระแวงมากเลย เสียงอยู่ข้างบนหัวสงสัยข้างบนจะมีเหมืองอยู่ด้วยนะ ทั้งหมด นี่แร่อะไรอ่ะ อะไรไม่รู้ทิ้งไป ข้างล่างเรียบร้อยขึ้นข้างบนต่อ เราจะไปทางที่เรายังไปไม่ถึง เหล็ก ขนมปัง โอ้โหมีของเอาบันไดกลัวมาทำไมเนี่ย อืม ขุดเหล็ก มีแต่เหล็กเลย เหล็กเยอะมาก อยู่ไหนเพชรอยู่ไหน ล่าเพชรนะตอนนี้ไม่รู้เพชรอยู่ไหน เคยได้ยินมาว่าในเหมืองนี้จะมีเพชรเยอะแต่ตอนนี้ เพิ่งเข้ามานี่เจอสองอันนั้นแหละ เจอแต่เหล็กว่ะ ไม่เจอเพชรเลยอ่ะอยู่ไหนวะ เพชรช้าได้ยินพี่ไหมช้าพี่เรียกหาแล้วนะจ๊ะ น้องเพชรจ๋า พี่พาไปกินข้าวจ้ะ จะไปกับพี่ไหม ลูกก็พูดอะไรเนี่ย เอากลับมาทางเดิมเบอร์ไอ้เหี้ยเอ้ย โอ้โคตรวังแวงเลย วังแวงไอ้สัส วังเวงเออวังเวง เพชรอยู่ไหนอะเพชรอะเพชร เจอแต่แร่แปลกๆครับไม่เจอเพชรอะไรเลยฮะ อืมในตอนนี้ก่อกลางทะเลกลางทะเลทุยไอ้เหี้ยกลางทะเลกลางทะเลเออลิ้นพันกัน เมื่อกี้ผมเห็น แมงมุม อืมปักไฟก่อนมืด ฆ่ามันอีนี่มันโกงโกง อืมอุ้ยสองตัว สองตัวอืมปิดไฟด้วยปิดไฟอืมเรียบร้อย เสร็จกู <laughs> นี่ของไม่จำเป็นทั้งนั้นเลยอ่ะ เฮ้ย ไปมาหมดแล้วนะเนี่ย ไม่เจอเหี้ยอะไรเลย อือหือ ไม่มีอะไรเลยฮะ เพชร เพชรกูอยู่ไหนเนี่ย อืม เข้าสู่สมรภูมิรบอีกแล้ว เฮ้ย ลาวา ลาวาอยู่ข้างบน ฆ่ามัน อืม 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 ตายหาไปเฮีย ก็จะเหล็ก แต่ก็ยังดีฮะ ดีกว่าไม่ได้อะไรเลย อุ้ย เจอทอง โอ้มาแล้วนี่หว่า ขุดก่อน เรียบร้อยไปต่อ เชี่ยทางตัน ผีกระดูกฮะ ได้ยินเสียงผีกระดูกอยู่ เฮ้ยนี่ข้ามเหล็กมาได้ไงวะเนี่ย ของเต็ม อืม ทิ้งนี่ปะรู้สึกเสียงมันจะอยู่ข้างบนน่ะ นี่ไงถ้ำ ข้างบนยังมี เอ้ย ข้างบนมีเหมืองอีก แต่ข้างล่างนี้เราไปหมดยังอ่ะ เออ เดี๋ยวไป ไปทั่วก่อน อืม เอาไปทำเกาะได้อะ เอาเก็บไว้ ส่วนนี้เอาไปทำบล็อกได้เก็บไว้ก่อน เรียบร้อยฮะตันแล้วเอ้ยแป๊บแป๊บนี่ไง เฮ้ยทางไหนแล้ววะที่มันมี เหี้ย โอ้โหเจอทอง ขุดไปขุดไปขุดไป กูหลงไรเหี้ย ทางไหนแล้ววะ ทางไหนวะเนี่ย จำได้มันมีลาวาตกลงมาตรงไหนวะ หลงจริงๆกันนะเนี่ย อยู่ตรงไหนอะ เฮ้ย อืมเก็บก่อน ขอเวลาแป๊บฮะ เอาโอเค กินก่อน อืมเจอทางขึ้นละ ขึ้นทางนี้แล้วกัน ต่อไป อืมมุดมาเลยเท่ปะล่ะ โอเค มาเรามาต่อชั้นสองเลย เฮ้ยไอ้เหี้ย เฮ้อืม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  ตายสัตว์ เออโอ้โห อะไรวะเนี่ย เข้ามาไม่กลัวฮะ เอาหัวออกมาเอาหัวออกมาหัวหัวโอ้โหโดนยิง เออ โอ้ยไอ้เหี้ย โอ้โหโอ้สัตว์สัตว์ โอ้โหโอ้โหโอ้โหตายหมดเลยสัตว์ ถูกพวกเองฆ่า อืม อือของบานตะไทยเลยฮะท่าน โอ้โหเวรแล้วฮะ โอ้ กูสาหามาไอเวน เฮีย ถ้ากูอย่างนี้ไอ้สัตว์โอ้ เอาผมซึ่ง เราคงต้องลากันไปก่อนนะฮะ ไป ไว้เจอกันใน อี พี หน้าแล้วผมซึ่ง อี พี นี้นะฝากกด subscribe ฝากกดไลค์ด้วยนะผมซึ่งไว้ติดตามชม อี พี ใหม่ๆของผมได้อีกนะครับผมบายฮะ